เราจะหยุดเล่นเพื่อไปมีลูก คุณหมอก็แนะนำด้วยค่ะว่าไม่ควรที่จะอายุเยอะไปกว่านี้แล้ว เพราะว่ามันจะมีผลต่อเด็กในท้องด้วย แล้วก็ตัวเราเองด้วย เริ่มต้นจากเรา plan จะเลิกเล่น ก็จะค่อยๆประกาศกับแฟนๆให้เขาได้รู้ ประกาศทีเดียวเลยว่าเราเลิก จริงๆ plan จะมีน้องค่ะ มีน้องเสร็จแล้วก็จะกลับมาเล่น
รู้สึกเป็นวัยอดีต
เราไปแข่ง vnl ครั้งล่าสุดอะค่ะ ก็มีเพื่อนที่อยู่ทีมบราซิล เขาไปคลอดลูกแฝดแล้วเขาก็กลับมาเล่น แล้วก็มีโดมินิกันที่แบบมีลูกสองกลับมาเล่นในอายุ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง เราก็เลยมองว่าตั้งเป้าหมายให้ตัวเองว่า เราจะหยุดเล่นเพื่อไปมีลูก แล้วเราจะกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งเราต้องออกแรงจากไหล่ศอกข้อมือ ต้องเป็นมุมองศาเท่านี้นะ ถึงจะทำให้บอลเนี่ย ไปได้แรงและก็หนักที่สุด แต่อาจจะไม่ได้ต้องกลับมาเล่นในนามทีมชาติ อาจจะมาเล่นในนามสโมสรอะไรเงี้ย ยังรักยังชอบในการที่จะเล่นกีฬาวอลเลย์บอลอยู่ ก็ลองดูค่ะ ถ้าเกิดกลับมาได้ก็จะกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่ง
หน้าที่หลักของวิลาก็คือการให้กำลังใจนะคะ อาหารจะอร่อยอยู่ที่กำลังใจข้างหม้อนี่แหละค่ะทุกคน
ตอนแต่งงานเนี่ยเราตกลงกันว่าจะขอเล่นทีมชาติต่ออีกสักสองปีหลังแต่งงานค่ะ แต่ตอนนี้ก็ห้าปีแล้วหลังแต่งงาน คุณหมอก็แนะนำด้วยค่ะว่าไม่ควรที่จะอายุเยอะไปกว่านี้แล้ว เพราะว่ามันจะมีผลต่อเด็กในท้องด้วย แล้วก็ตัวเราเองด้วย อายุเราก็สามสิบแปดแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ตั้งใจเลยว่าปีนี้ยังไงก็จะต้องมีน้องก่อน เพื่อให้ชีวิตครอบครัวเนี่ยสมบูรณ์ด้วย เพราะว่าตัวกิ๊ฟเองเนี่ยถ้าพูดตรงในด้านของการกีฬา กิ๊ฟคิดว่ากิ๊ฟประสบความสำเร็จมากๆ ในเรื่องของการเล่นกีฬาที่เรารักแล้ว อยากให้ชีวิตเนี่ยมันไปคู่กันระหว่างกีฬากับชีวิตครอบครัวด้วย จะทำให้มันดีไปทั้งสองทาง
และดูเหมือนทางที่สามก็ทำได้แจ่มมากกับการเป็นเจ้าแม่ยูทูบเบอร์
ทุกคนคะ วันนี้นะคะ ตื่นเช้ามานะคะ สามีใจดีค่ะ แม่เป็นหัวหน้าติ่งนะคะ หัวหน้าติ่งค่ะ นี่คือลูกๆในติ่งในแก๊งนะคะ
เริ่มต้นจากเรา plan จะเลิกเล่น ก็จะค่อยๆประกาศกับแฟนๆให้เขาได้รู้ เพราะว่าแฟนๆหลายคนเขาก็ยังเรียกร้องให้เราเล่นต่อเล่นต่ออะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยไม่อยากจะหักดิบแบบว่าประกาศทีเดียวเลยว่าเราเลิก เราก็ค่อยๆประกาศเลิกในแต่ละแมตช์ พี่ชายพอดีพี่ชายเขาเก่งเรื่องคอมพิวเตอร์เขาก็บอกว่าทำไมไม่ถ่ายเป็นคลิปเก็บไว้ เพราะว่าปกติเราจะถ่ายเป็นรูป พอเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่รูปหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอล้างอัดไว้รูปมันก็ซีดก็จางอะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่าลองถ่ายเป็นคลิปลง YouTube เป็นช่องตัวเองเก็บไว้ วันหนึ่ง มีลูกกลับมาเปิดให้ลูกดูว่าเนี่ย เนี่ยตอนแม่ไปแข่งซีเกมนะ นี่เอเชียนเกมนะ เอ้ยโอเค เราก็เลยลองทำกับพี่ชาย
ที่เห็นอยู่มีมีช่างไฟช่างภาพตัดต่อ
ก็ ไม่มีเลยค่ะ ทำเองหมดเลย <laughs> เอาโทรศัพท์เรานี่แหละ ถ่ายเอง
เอาเธอร้องไห้ทำไมไหนดู
อยากเก็บบรรยากาศอะไรแล้วก็เก็บแล้วก็มาตัดต่อเองเราจะถ่ายทอดเป็นตัวเรามากที่สุด เพราะว่าให้คนอื่นตัดต่อให้ เราก็ต้องไปนั่งคุยกับเขาอีกว่าเราอยากได้แบบไหนเราจะเอาตรงไหนไว้เอาตรงไหนออกมันก็ยุ่งยากไปอีกก็ถ่ายเรียวๆถ่ายเองตัดเองฉันอยากให้เธอได้เห็นของฉันในมุมนี้ก็ทำเองเลย
ขอบคุณที่ อดทนมาด้วยกัน การติดทีมชาติมันยาก แต่การอยู่ในทีมชาติ มาเป็นสิบสิบปีจนจะครบยี่สิบปีมันยากกว่า
พิมพ์ภาษาไทยได้เลยว่าวิลาพาทัวร์ก็ตามชื่อเลยค่ะพาทัวร์คือไปทุกที่ทำอะไรลงหมดนะคะ กิ๊ฟก็จะบอกแฟนๆว่าถึงเราจะเลิกเล่นไปเนี่ยกิ๊ฟก็คงไม่ได้หายไปจากวงการวอลเลย์บอล ระหว่างที่ท้องระหว่างมีลูกเนี่ยก็คงยังอยู่ช่วยสมาคมวอลเลย์บอลดูแลน้องๆการพูดคุยการสอนแนวคิดก็คือจะอยู่ช่วยวงการวอลเลย์บอลต่อไปเราก็จะบอกกับสามีว่า เรายอมถอยออกมาเนี่ยเพื่อที่จะมามีชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์ แต่มันไม่ใช่การหันหลังให้กับทีมชาติเลยนะ เราก็ยังอยากที่จะอยู่ช่วยผลักดันให้ทีมชาติเราไป ได้ไกลกว่านี้ มันก็เหมือนกับครอบครัวค่ะ เลิกเล่นไม่ไม่ได้หมายความว่าเราออกมาจากครอบครัวเลยเราเราออกมาโดยที่ไม่สนใจเขาเลยว่าต่อจากนี้ไปเขาจะเป็นยังไงเราก็ยังอยากเห็นความสำเร็จเรายังอยากเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยผลักดัน